มีหูเดียวสูง มันคือมีหูเดียว สูงอีก คน นะ ป้าดคืออะไร เอาลอยน้ำไปต้องหมด
บรรยากาศดีเป็นตาลงแหเนาะ
ลุงพล
ลูกแหอีกแล้ว
เอาแหมาวานในลงโทษ
บ่มองมีอยู่ตัว
มองนี่อยู่
โอ้ยย้อนลงก็ถึกแล้ว
ลุงโทษ
ไปหอยไว้หมดก็ขึ้นเลย
เอาอยู่บ่ฮะ
เอาแหมาวานเนี่ย
มีแต่มอง
เนี่ย ว่างลงไปห่างก็ถึกแล้ว
มีแต่มองแหล้วจุ่มทีเดียวเท่านั้นแหล้ว
มันต้องสอด
โอ้พ่อล่ะลืมไปเบิ่งอันนั้นหมาหน่อย
มาอันอิหยังก็บักอิหยังก็
อยู่บ้านใหญ่พุ่นอยู่หน้าบ้าน
ไปเบิ่งปะ
บักดูรูนั่นอยู่ใส่
เอาพ่อชิตะ
ไปชิตา
พ่อชิตะเมืองชุมแพโอ้ คือยังอยู่บุรีรัมย์อยู่หันก็สิมาเร็วอะเนี่ย ใส่บริการ การบินมาเลยบ่นี่ โอ้สุดยอดเลยครับพ่อชิตาเมืองชุมแพ
โอ้สวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ
ไปไวมาไวเนาะคือจังอยู่บุรีรัมย์บ่หั่น
เอาของมาส่ง
ได้หยังมา
นี่เกือบซุปตาวะ
อ๋อที่รองเท้ามื้อนั้น เดี๋ยวต้องอันนั้นเอาอันนั้นสเตย์คลีนขาดไหม เครื่องหนัง
นี่ถือทานนี่จริง
โอ้ดีๆคือใหญ่แท้เบิ่งตู้บักใหญ่เลย งามแฮงว่ะ ขนเงาแวบเลย
โอ้ ยซุ่มซ่าม
ดีดี
เป็นหมาที่ซุ่มซ่ามที่สุดเลย
อันนี้อิหยังเกาะบุญหลง
พ่อชิตะ
นั่นโอ้ย นี่ หน้าตาคือโดอยู่ตัวน่ะ โอ้ดีๆใหญ่ครับ จักหน่อยก็ ถึงวัยผสมแล้ว ดีดี ลาบราดอร์เลือดร้อยครับดีดี พ่อชิตา ว่าหันอยู่บุรีรัมย์อยู่แป๊บเดียวหนึ่งมาฮอดศรีสะเกษแล้ว
ภารกิจ
เอาพ่อชิตะรถตู้กำลังจอดบางหนึ่งเลยพ่อชิตะ
อีหลีเนี่ยบ่
เอาก็อีหลีล่ะเนาะ
มันจบว่ากันไปแวะเสีย
จอดปั๊มหน่อยหนึ่ง
บ่แม่นมันบ่ใช่มันบ่ใช่แล้วเจ้าก็บอกว่าเจ้าซื้อมาโลดเดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดบัดนี้ข่อยซื้อมาแล้วเจ้าก็บ่หันนั่นนี่เจ้าก็บ่เฮ็ดได้บัดนี้แล้วมื้อใดข่อยสิได้กินแล้วบัดนี้
อ้าว ถึงจมแล้วบัดเทื่อนี่
โอ้ยปวดแก้
เจ้าเป็นคนเว้าเองว่าเจ้าซื้อมาโลดเดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดข่อยสิเฮ็ดเองบ่ได้ยากเพราะน้อยเรื่องเฮ็ดกับข้าวนั่น
พ่อลุงเป็นคนบอกให้ซื้อ
เออ
ปวดแก้
เจ้าเป็น
แม่หน่อยเป็น
ที่เฮ็ด
คนบอกให้ข่อยซื้อข่อยก็ซื้อเจ้าอย่ามา
คนซื้อ คนเห็ดเป็นพอชิตาได้ไหม
เว้า เออ
โอ้ยปวดแก้ที่ได้เฮ็ดนี่เดียว
มันบ่แม่นเจ้าบอกว่าเอามาโลด
พ่อลุงเป็นคนบอกให้ซื้อแม่หน่อยเป็นคนซื้อ
เจ้าซื้อหยังมาข่อยเฮ็ดเบิ
ซื้อหยังแน่นี่
คนเห็ดเป็นพอชิตา
ดเจ้าว่า
กระดูกหมูบ่
อันนี้หมู
เออ
ไว้ต้มซดน้ำแล้วตัวนั้น
มีหมูกรอบ
ขามันแน่
โอ้ย
พร้อม
ค่ะมัน
พอชิตะ
นี่เนื้องัว
พอชิตะ แลบลิ้น
โอ้ย
ข่อยว่าที่จอดตลาดรัตนาอยู่นุ้ยหมองจอดลงสั่นเต็มรถ
เจ้าคือบ่บอกว่าเจ้าสีมาพ่อชิตา
บ่ฮู้ว่าเจ้าสิมาสิสั่นซื้อเนื้อแล้ว
ลักมาเด้
ไว้ยัน
นี่ก็พอได้ซอยอยู่ดอกนี่พอชิตะ
ยันมุดต้วนถือรถมานำ
บ่มันเป็นเนื้ออันนั้นมันเป็นเนื้อย่างนั่นน่ะมันบ่เป็นเนื้อซอย
นี่ล่ะแซ่บติดมัน
โอ้ย
รอเอาได้อยู่
แกงเฮ็ดใส่หม้อให้กิน
ไอ้ยา
ไอ้ยา
มาเป็นหาบพี่
แกงเฮ็ดใส่หม้อ
สู้พ่อชิตาครับพี่ข่อยก็ซื้อมาพี่
เนื้อติดมันมันหอมตัว
เฮ็ด
พ่ออยากเฮ็ดคลิปบ่ อายมันสิโทรมา
<laughs> สู้มาต้นใด
นี่แหละ
บ่
หยอกเล็กน้อยจีบะเนี่ย
แกงเหล้า
เอาจ้า
วิดีโอคอลมาบ่
อายมันสิโทรมา
อืม
ต้องไปนอนก่อน
โทรไปหามันก็ได้
โทรมาคำบายๆก็ได้
นั่ง
น้องเสื้อผ้าก็บ่มีใส่เอามา
จัง
น้องบ่ทัน
ตากแดดไว้
ได้นอน
เราบ่ทันได้นอนกัน
เตียงในหน่อยใส่ไหม
จักหน่อยก่อน
เกงในไผล่ะ
โอ้ยแถวนั้นล่ะ
เกงในก็เอามาใส่ร่วมน้ำ
กางเกงในลง
กางเกงในลงน่ะแล้วมาใส่มันแน่
จ้าแม่นยังเนาะพ่อ
มันเป็นตัวจังได
มันเป็นกางเกง
โว้ยผมบ่ได้ใส่สัตว์หรอก
ของพ่อนั่นแหล้วมันว่าของเจะของ
บัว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 
พี่เอกบ่เคยใส่แบบนั้น
บ่แม่นหรอกฮัด
ของพ่อชิตาบ่
ฮัดจริงๆเนี่ยไผสิฮัดใส่
พอชิตะ
ไปบ่ถึงร่องร้อยดอก
นี่แหละเมนูนี่
เอา
ว้าย
ติดมัน
โลกมา
กำลังเห็นอีหยังอยู่
ฮะแล้วเลยนะ กีตาร์ขน
หันมาอย่าหาเห็ดแนวนี้เด้อ
เด็กพวกเขา
ของเฮาบ่มี ไผสิได้เอามา
เอา
อยู่เฮือน
พวกแค่เจ้ามากครับ
เจ้าอยู่ข้างหลัง
ตั้งบอกพริก
นอนที่สวนของเขาแล้ว
พอชิตาจ้องรีสอร์ทเหรอ
แกงเอาเหล้า
แต่แกงล่างตัวกับพอดีตุลาตัว
แกงเห็ด
เจ้าใส่อย่าใส่กระเทียมเด้อ
ว่าไปใส่กระเทย
ใส่กระเทียมมันเสียสูตร
เว้ยเขาก็ตำพริกกระหอมตำกินตะไคร้ใส่ด้วยแกงเห็ด
ให้กันกินมันทวน
เอาขบ
ตู้เย็นนั่น ก็บ่กินแซวไอ้เฮ็ดอีหยัง
ไม่ได้เปิดมันจะเสือ
เพราะวันตื่น อีหลี บ่แม่นว่าทำตาตื่นไดมัน แบบคือกำลังเฮ็ดหยังแบบคิดไปจังซี่นะ บัดหันมา
โอ้ยจะแม่นเข่ากั้นโพด กับอันที่อุ้ม
เอาไปหาบักโดดูบักโด
อย่าไปใกล้เด้มันสิกัด บ่เฮาเด้มันสิกัด
โด โด
ตกใจแล้วก็เฮาบ่กล้าเข้าใกล้
โด โด ผู้ใดสิบ่ตกใจไอ้ โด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 
มันสิกัดเด้
ขึ้นยังไม่อยากมาขนาดก็ขึ้น
มันบ่เฮา
เออขึ้นรถพ่อลุงมาดิ
ฮะ
เออโอ้ยโอ้ยลุงเองมาแล้ว
โดดมาแล้ว เปียกมาเลยโว้ย จำได้จำได้ จำกินได้
จำกินได้มันก็บ่
มันต้องนอนนิดเดียว ตื่นถึงแน่
ต้องขี่มอเตอร์ไซค์
โอ้ย โดเปล่าแรงไปบ่อยเอิ้นมันเนาะ
ตื่นจากสามาใหม่
สายยางมาสี
ฮ้อนมันก็ลงน้ำแล้วโดสบายกันหยังกะ
เลย
ข้านี่เห็นเนี่ยเปื่อนเบิดเลย
ตื้อแขมันลงน้ำรับเลย
โอ้
มึงโทษหน่อยนะมันเสือยัง
เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เบิ่งก่อนได้บ่
ๆครบนี่ล่ะ
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้กันครับ
ส่งมาก่อน200ตัว สีฟ้ากับสีชมพูกันเลย อันไหนที่แขกไก่กับแขก
เอฟซี
มื้อนี้สิมีไหม
ฮะ